สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเปิดกุกระเป๋าที่พามาเที่ยวกันคือเรามาสามวันสองคืนนะคะ แต่ว่ากระเป๋าที่พามาก็แบบเล่นใหญ่อลังการมาก เพราะว่าเราพากระเป๋าลากมานั่นเองนี่หนักมาก
หนักอ่ะหนักมาก หนัก
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเอาอะไรกันมาบ้าง
หนักมาก
มาสามวัน แกะมาไปมาอย่ามาอีก
ไอ้จี้
เฮ้ยของเราเยอะมาก
แต่ ดำ
ของเราใบเล็กสุดแต่เยอะที่สุดเลย
กูว่าไม่ต้องให้เห็นหน้าได้อยู่
นั่นแหละนะคะทุกคน
เอามา เริ่มจากอะไร
เริ่มจาก
อุ้ย
มาค่ะมาเปิดกระเป๋า
อย่างแรก
ไม่ไม่เอาค่ะ
กันเลยเอา
อย่างแรกอะไรอะอย่างแรกอะ
ไม่เล่น
อะไรชุดว่ายน้ำเหรอ
ชุดว่ายน้ำก่อนหนึ่ง
ช่วยน้
ชุดว่ายน้ำด้วยเฮ้ยมึงกูมีอะไรจะบอก กูเอามาสามชุดชุดว่ายน้ำ
ำไม่เป็นไรกลัวมาสองชุด
ได้อยู่ไม่เป็นไรเอ้ยเอ้ยทำไมได้เอาอันนั้นมา
บ้าใส่ไม่ได้
ของฉันเป็นวันพีซนะคะ สีดำ
เอานี้ฉัน
นี่ของนิว
เอาก็มึงบอกว่าพูดอะไรก็ได้ก็นี่ไงก็พูด
ของนิว
แล้วก็เป็นวันพีซเหมือนกันสีนี้แล้วก็อันนี้อะจริงๆมันเป็นบิกินี่ แต่ว่าฉันเอามาใส่กับกางเกงสีขาว อ่า สร้างภาพถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เน้นดำน้ำค่ะ
เน้นเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยของนี่วะ
ของนิวมีแบบนี้นะคะ แบบนี้หนึ่ง
แบบนี้นะคะ
แล้วก็นี่เลยทุกคน
เพื่อนเป็นคนเรียบร้อยมา
เหมือนมาดำน้ำแต่ว่าเราจะมาเล่น
มาจริงๆ
ไม่แบบ
แบบเออ
เหมือนกันเหมือนกัน
เซ็กซี่
สายลุยนิดนึง
แล้วก็มีเหมือนกันนี่นี่
สายคอนเทนต์แหละ
ตัวเล็กเอาจริงๆตัวเท่ากันเลยนะตอนนั้นอะ
เออใช่แต่ว่าตัวนี้กว่าจะเดินทางมาถึงก็คือแบบนานมากไม่เหมือนไม่เหมือน
เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนมึง
คนละแบบ
ผิดไปสามรอบกว่าร้านจะส่งให้รอบที่สามก็คือ
ใช่ คือกลัวไม่ทันมาก
ของฉัน แล้วก็อันนี้เป็น
ของของกูว่าอะไรรู้สึก
ไม่ของกู อันนี้ผ้ากูสร้างคอนเทนต์
เออ
แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง
เฮ้ยไม่เอาผ้าปูมาเลยอ่ะไม่เอาถุงมาเลย
มีอีกอันหนึ่งอันนี้ มันเป็นผ้าปูโต๊ะอะ <laughs> คือเราสั่งมาจาก Shopee แต่แบบ
Shopee แน่นอน
เราเอามาเป็นปูตั้งปิกนิกแอปแอปแอปแอว่า
แอบ
แอปแอแอปว่าเออนั่งปิกนิกอะไรอย่างเงี้ย สวยอยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 
เฮ้ยเอานี่มาด้วย
ถุงผ้า
ที่ซื้อให้ตอน
เก็บ
อะไรปะผมมา นี่ไง
อันนี้เป็น
แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นทั่วไปกางเกงก็ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่เรากระเป๋าไม่มีอะไรน่าเปิดเลย
มาดูของนิวกันดีกว่าว่านิวเอาอะไรมาไหน
ที่หนีบผม
นิวเอาอะไรมาในกระเป๋า
พูดไปเลย
แทนแทน
มาดูกันนะคะว่าเราซื้ออะไรกันมา
ปงปง เวน
นี่ก็คือแบบอันนั้นก็ส่วนใหญ่ก็เป็นขนมทุกคน
ไม่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
ไม่ติดไม่ไม่รู้ค่ะทุกคน
น้ำผลไม้เอามาสร้างคอนเทนต์ก็คือทุกอย่างที่เอามามาสร้างคอนเทนต์นะคะทุกคน ไม่เราก็แบบ
ก็เราเป็นสายคอนเทนต์ไง
ใช่เราสายคอนเทนต์เราก็ต้องแบบ มีของทำไว
แล้วก็อันนี้นะคะ สามารถไปซื้อได้เป็นเป็นกองไฟฟ้า
ทำมาเยอะ
อันนี้ อันนี้ไปซื้อได้ แว่นตามาสามวันสองคืนเอาแว่นตามาสี่อัน
เอามายืมหน่อย
สายคอนเทนต์
ขอใส่หน่อย
หนึ่ง อ่
อ๋อ
ไม่อยากได้เนี่ย
า อันนี้
โอ
อันนี้ก็สวย
้
ดูดีปะเออ ชมตัวเองไม่ต้องชมหรอก รู้ว่าสวย
สวยมากอุ้ยเท่มาก
เป็นสีชมพูเลย เราใส่นี่ดู
นั่นแหละ
จะเห็นโลกเป็นสีชมพู
อุ้ยอันนี้สวยมากอ่ะอันลึก
อันนี้สวย แล้วก็มีอะไรอีกอะ
กระเป๋าโรเล็บขบ
มีอันนี้ค่ะ กระเป๋าสาร
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
อย่างนี้ไง
ไม่มีอ่ะจนไม่มีอะไรเลย
มาทะเลแล้วก็แบบ
นี่นะคะเรามาสองใบ ก็เรามาสองวัน
อย่างนี้ไงนิว
ใช่ใช่
เดินริมชายหาด
ใช่ค่ะ
เหมือนคุณนายอ่ะ
อ๋อนิดนึงนะคะ
ก็เดินริมชายหาดไง
พอดีมาก
ก็เดินริมชายหาดเออ แล้วก็
แล้วก็เสื้อผ้าถ้านับอะจริงๆอะประมาณยี่สิบกว่าชุด
ผมเหว่งอ่ะ ผมเหว่งอะอยากไปปลูกผมตรงนี้
ใช่
อุ้ยจิ๊บ
ฉันเอามาเยอะมากเลย
ดูของจิ๊บดีกว่า ของจิ๊บน่าสนใจ
อันนี้เป็นเสื้ออย่างนี้
เปิดกลุ่ทั่วไปนะคะไม่เอาเสื้อนั้นเลย
เสื้ออย่างนี้นะคะ อันนี้ที่เป็นแบบ
ไม่เคยใส่ทุกคน
อ๋อหมวกนี้อะไม่ค่อยเข้ากับทะเลหรอก แต่ว่าอยากเอามาถ่ายรูปไง อุ๊ย เข้าว่ะ
ขอดูชัดๆหน่อยได้ไหมคะ
อยู่อยู่อเมริกาปะเนี่ย
ตายแล้ว
เฮ้ย
ไปอยู่กับใครนี่
เฮ้ยดูดิอย่านิว ใส่สีแว่นอะเอาอะไรมาอีกโชว์เพื่อนๆหน่อย
ก็นะคะ
ไม่มี ไม่มีอะไรแล้ว
โชว์
นี่ค่ะทุกคนโน้ตบุ๊กก็คือมาเที่ยวก็ต้องมาทำงานนะคะ เพราะว่าแบบงานเยอะมากแต่ว่า
เพื่อนขยันเรียน
ก็ต้องเที่ยวด้วย
มาเรียน
อืมทำไมของเยอะจัง
มีเรามีแค่นี้
อ๋อ อันนี้อีก
ไอชิป
อันนี้
นี่อันนี้หมวกหนึ่งใช่ไหมทุกคน อันนี้หมวกหนึ่งนะ ไม่รู้เข้าหรือเปล่า
รู้นะคะว่าใครโกง
อาจจะถ่ายรูปในห้องเออ มันก็ดูแบบ Korea Korea แต่งชุดอะไรเงี้ย อันนี้หมวกสอง
อุ้ย
เดินริมชายหาด อ่า หมวกสองสีเขียว เข้า หมวกสาม
นี่ค่ะคอนเทนต์
สีฟ้า สวยมากเลย
ดูด้วยจิมมี่
หมวกสี่ ก็เพื่อนบอกว่ามีอะไรก็เอามาแล้วก็เอามาหมดเลยเพราะเราไม่ค่อยได้ออกจากบ้านหมวกสี่
อันนี้ก็คือเอามาทำคอนเทนต์ค่ะทุกคน
อันนี้สุดท้าย
นี่คอนเทนต์แบบนั่งรถ
ใช่ไหมนิว เราสายคอนเทนต์
ใช่
ขึ้นหน่อย
เอา
เออฉันสายคอนเทนต์
นี่เราก็มีผ้านี้เหมือนกันมิน มา
นั่นแหละ
เราก็แบบ
ทุกคนเราต้อง
มีทุกอย่าง ตอนนี้มีทุกอย่าง
เงิน
เออ เอาเอา
ใคร
รองเท้ารองเท้าของ Shopee ฉัน
มึงเอารองเท้ากี่คู่อ่ะ
สองคู่ เราเอารองเท้ามาสองคู่
เราเอามาคู่เดียวเอง
เราแกะไม่ออกอ่ะ เราจะโชว์รองเท้าเพื่อนๆหน่อย
อุ้ย
ก็คือเซ็นเซอร์หลายคำมากแล้วเนี่ย
ไม่มีอะไรอ่ะกระเป๋าเราไม่น่าสนใจเท่ากระเป๋าพวกเธอ
โอ๊ยเรา เราแกะ เราแกะไม่ออก
กระเป๋าเราไม่น่าสนใจเท่ากระเป๋าพวกเธอเลย
นิวชวนคุยไปเลยนิว
ตอนเนี้ยแดดออกแบบ
ไปเล่นน้ำมาก
อันนี้เป็นรองเท้าของเรา
น่าไปเดินมากเลยตอนนี้
คือตอนนี้แบบต้องออกไปข้างนอกแล้ว
ที่เราเคย Shopee เคยใส่ออกงานแล้ว เหมาะกับทะเล เหมาะมากสี่อัน
สวย
หมวกหกอัน
โอ้ยใส่ไปไหนอะ
เอ้า ถ่ายรูปไหม เราใครคะ ถ่ายคอนเทนต์ค่ะทุกคน
คือแบบ
มีแค่นี้แหละ เอาจริง ๆอะ
ไป เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่น
ทุกคน
เฮ้ยเราขอ
เข้าตีมหน่อย ช่วยเข้าตีมกับกูหน่อย
โอเค
ก็วันนี้เราจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปกันฝากติดตามด้วยใน YouTube แล้วก็ใน IG
อย่าลืมกดไลค์
ไปจ้าบ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยค่ะ บังคับค่ะ อย่าลืม
ค่ะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย